สวัสดีครับทุกคน กล่องที่ได้เห็นด้านหน้านี่ก็เป็นกล่องของสยามนะครับ ซึ่งของที่อยู่ด้านในเนี่ยก็คือ boxกันสึนะครับ แล้วก็ตอนที่ผมได้มาเนี่ย ผมไม่คิดว่ามันจะใหญ่ขนาดนี้นะครับ อ่า ซึ่งถ้าถามว่าใหญ่ขนาดไหนเนี่ย เดี๋ยวผมจะลองเอาหนังสือของลักพิมพ์มาเทียบนะครับ ว่ามันใหญ่ขนาดไหน คือกล่องใหญ่มากๆ แล้วก็ครั้งนี้เนี่ยก็เป็นการสั่ง box set ครั้งแรกของผมนะครับ กับสยาม ก็เลยอยากจะรู้ว่าการแพ็คของสยามเนี่ยที่เป็น box set เนี่ยเขาจะแพ็คดีขนาดไหนนะครับ อือก็เลยจะถ่ายนะครับไว้เป็นหลักฐานนะครับ อะไรประมาณนี้แล้วก็ให้เพื่อนๆดูด้วยนะครับว่า box set กันสึเนี่ยมันมันสวยไหมอ่ะฮะคือตอนที่เห็นดีไซน์ครั้งแรกในเพจสยามเนี่ย คือมีแต่คนด่านะครับนะฮะแต่ว่านั่นคือดีไซน์ที่เห็นในรูปไง อืม ไม่รู้ว่าตัวจริงเนี่ย มันจะสวยมากกว่าในรูปหรือเปล่านะครับ อะไรประมาณนั้นนะครับ ก็มาดูกันดีกว่านะครับ ว่า boxกันสึเนี่ยจะรูปร่างหน้าตาเป็นยังไงนะ เดี๋ยวผมขอตัวไปแกะก่อนนะครับก็หลังจากที่ได้เห็นการแพ็คเนี่ยก็ค่อนข้างที่จะแน่นหนานะครับ ที่ว่าสยามแพ็คมา เดี๋ยวมาดูกันดีกว่านะครับ ว่าด้านในเนี่ย มันจะเสียหายไหมนะครับเอาละครับ ก็หลังจากที่ผมได้แกะเสร็จนะครับ คือดูจากภายนอกเนี่ยที่ผมลองพลิกๆดูเนี่ย มันไม่มีกันปัญหานะครับ ตามมุมต่างๆนะครับ แต่เดี๋ยวจะลองแกะดูอีกทีนะครับ ว่ามันจะเป็นยังไงนะครับ มันจะมีตำหนิไหมหลังจากแกะดูเนี่ยก็ไม่เจอปัญหานะครับ ตามมุมต่างๆเนี่ยไม่มีปัญหานะครับ คือปกติทุกอย่างนะครับเรามาดูลายกันดีกว่านะครับ นี่เป็นบล็อกที่หนึ่งนะครับ ส่วนนี้ก็จะเป็นบล็อกที่สองนะครับ ด้านในมีอะไรอ่ะ อ๋อ ด้านในก็จะมี หนังสือกันสึ เล่มสามสิบเจ็ดนะครับ เล่มจบ เดี๋ยวผมขอเก็บไปก่อนนะครับ เดี๋ยวขอให้ดูลายก่อนนะครับ ขยับด้านหลังหน่อย หลังจากที่ได้จับ ตัวบล็อกแล้วก็เห็นลายตัวจริงนะครับ คือผมค่อนข้างที่จะคิดว่ามันสวยกว่าในรูปที่สยามเขาให้ดูนะครับ คือตอนที่สยามให้ดูในรูปในเพจเนี่ย ตอนนั้นเนี่ยผมบอกเลยว่ามันมันดูแบบเขียวๆแปลกๆนะครับ คือแบบดูมันดูไม่สวยอ่ะ อืม แต่พอลองมาจับของจริงเนี่ย มาจับของจริงแล้วก็มาเห็นลายแบบจริงๆเนี่ย ผมว่ามันก็สวยนะครับ สวยนะ ส่วนตัวแล้วผมชอบมากกว่าบล็อกไททันนะครับ <laughs> เออ ชอบกว่าบล็อกไททันเยอะเลยอ่ะ ส่วนตัวผมเนี่ย คือ สีมันไม่ได้เด่นเหมือนกับสีเหลืองเหมือนกับบล็อกไททันนะครับ คือสีเขียวมันก็ดูไม่ได้เข้มนะครับ คือมันดูแบบกลมกลืนกันดีนะครับ ส่วนตัวสำหรับผมเนี่ย สวยนะครับ สวยสวยสวย คือ รู้สึกดีใจนะครับที่ <laughs> pre-order ทันนะครับ อืม สวยจริงๆ สวยจริงๆ และพัสดุเนี่ยคือให้สัมผัสเหมือนกับบล็อกแฝดห้าครับ อ่า ผมก็ไม่รู้ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ แต่ว่ามันไม่ใช่อะคริลิกเหมือนกับบล็อกไททันนะครับ อืม มันให้สัมผัสเหมือนกับบล็อกแฝดห้านะครับ ที่ผมมีอ่ะ เขาเรียกว่า อะไรอ่ะ ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าสัมผัสมันไม่ใช่อะคริลิกนะ แต่ก็ดูทนทานดีนะครับ มันดูทนทานดี อืม เออ เดี๋ยวผมจะลองเอาหนังสือทุกเล่มนะครับ มาลองใส่ดูนะครับ ว่าถ้าใส่แล้วเนี่ยมันจะเป็นยังไงนะครับ อืม มันจะดูแบบขลังขึ้นไหมนะครับ เล่มสุดท้ายของบล็อกหนึ่งนะครับ มาลุ้นกันดีกว่าว่าจะใส่เข้าไหม <laughs> แน่นๆจุกๆเลยนะครับ พอเรียงกันแบบนี้แล้วรู้สึกมันสวยเลยนะ แล้วก็มีบล็อกด้วยโอ้โหดูขลังเลยอะ ดูขลังมาก โอ้ เท่อะ เท่มากเท่มาก แล้วก็เล่มสามสิบเจ็ดเล่มจบนะครับ เล่มนี้จะหนากว่าทุกๆเล่มนะครับ หนากว่ามากๆ ก็ใส่ครบหมดทุกเล่มแล้วนะครับ คือหลังจากใส่ครบเนี่ยผมก็รู้สึกว่า มันสวยมากๆมากๆเลยนะครับ นี่ สวยจะจัดเลยแต่ผมคิดว่าถ้าอยากให้สวยมากกว่านี้เนี่ย กล่องควรจะเป็นสีดำนะครับ <laughs> ควรจะเป็นสีดำนะไม่ใช่สีเขียวนะแต่ก็สีเขียวก็ก็สวยครับแต่ว่าไม่ได้ ไม่ได้ถึงกับสวยมากนะครับคือถ้าสวยมากเนี่ยมันต้องสีดำนะครับมันถึงจะสวยนะ สวยแบบสวยจัดอะเออ อุ๊ยหนักนะครับหนักหนักมาก เอ๊บ นี่ครับ เฟี้ยวอะเฟี้ยวเลยเฟี้ยวเฟี้ยวจัดๆเลย เฟี้ยวไปไททันเยอะอะ <laughs> คือรู้สึกดีใจนะครับที่พีอาร์ box set ทันนะครับ คือส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่า ตอนได้จริงมาเนี่ยมันมันสวยกว่าในรูปที่เห็นเยอะมากๆเลยนะครับ ส่วนด้านหลังเนี่ย มันเป็นมังงะที่ผมสั่งพ่วงมากับบล็อกนะครับ อืมเดี๋ยวค่อยไปดูตอนคลิปซื้อมังงะประจำเดือนกุมภานะครับกุมภาไหมวะเออใช่แหละกุมภากุมภา <laughs> ก็ไม่มีอะไรนะครับ คลิปนี้ก็มาให้ดูตัวบล็อกนะครับว่าว่า รูปร่างหน้าตาตัวจริงของมันเนี่ยมันเป็นยังไงนะครับ เพราะว่าหลายๆคนบ่นนะครับ และผมก็เป็นหนึ่งในนั้นนะครับที่บ่น ที่ว่าเห็นรูปจากในเพจสยามตอนแรกเนี่ยคือรู้สึกว่ามันไม่สวยนะครับ แต่พอมาได้จริงเนี่ยผมส่วนตัวแล้วผมรู้สึกว่ามันมันสวยนะมันสวยแต่ก็ไม่ได้ถึงกับสวยมากก็อย่างที่บอกนะครับคือถ้ามันเป็นสีดำเนี่ยผมว่ามันจะสวยกว่านี้มากๆเลยนะครับ ดำตัดแดงนะครับ มันจะสวยสวยมากๆครับก็คลิปนี้ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วครับก็ขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณครับ